สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะทุกท่าน
เช้าวันพุธที่รู้สึกเหมือนเช้าวันศุกร์เรียบร้อย
พฤหัส เอาเหรอ
วันนี้วันพฤหัส
อ้าวพฤหัสแล้ว
โอเคค่ะ
โอเค สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณโบกี้นะคะเดี๋ยว หมอจะให้ดูทรงจมูกก่อนทำนิดนึงนะคะไหนๆทุกท่านก็มากันทันพอดีเลยโอเคค่ะจริงๆจมูกคุณโบกี้เคยฉีดฟิลเลอร์มาเนาะกี่ปีแล้วนะคะ
สิบปีได้แล้วค่ะ
ประมาณสิบปีแล้วนะคะก็
<laughs>
ตอนนั้นฉีดไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรหรือว่าฉีดจำนวนเท่าไหร่นะคะแต่ว่าปัญหาหนึ่งที่เรามักจะเจอหลังจากการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยคือโทษนะคะเนื้อจมูกเราเนี่ยมันจะยืดขึ้นนะคะแต่พอฟิลเลอร์เขาสลายไปแล้วเนี่ยเนื้อจมูกมันไม่ได้หดรั้งเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะจมูกเรามันกว้างออกคือมันไม่ได้ไม่ได้เป็นสันนะคะในส่วนของ NASOLIFT ที่ทำวันนี้นะหมอจะใส่นะคะโดยเน้นตรงกลางนะคะเพื่อให้จมูกเนื้อจมูกที่เขาบานออกตรงนี้เนี่ยเขาดูเป็นสันมากขึ้นนะแต่ว่าในเรื่องของความโด่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนนะคะเพราะว่า ตัวเนื้อตรงนี้มันเยอะจริงๆนะแต่ว่าจะทำให้สันจมูกเนี่ยเขาดูสวยขึ้นนะคะ โอเคปกติเราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะยิ่งในเคสนี้เนี่ยหมอขอเน้นตรงกลางนิดนึงนะสำหรับปลายจมูกหมอว่าของคุณโบกี้เนี่ยสวยอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นเราก็จะไม่ไปยุ่งกับเขานะคะก็เอาเฉพาะช่วงสันนะ
โอเค สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านที่กำลังชมอยู่เลยนะคะ
ปรับเตียงนิดนึงนะคะ
วันนี้เราอยู่กับคุณโบกี้นะคะ แล้วก็คุณหมอเชอรี่นะ ในโปรแกรม MedLift นะ NASOLIFT นะคะ เสริมจมูกไม่ผ่าตัดนะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่กังวลว่าเคยฉีดฟิลเลอร์มาแล้วนะ จะสามารถทำได้ไหมนะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะ อย่างเช่นคุณกี้นะคะ ก็คือเสริม ฉีดเป็นตัวฟิลเลอร์นะคะ มาประมาณ สิบ ปี วันนี้ก็มาปรับรูปทรงจมูกนะคะ ให้ตัวสันเนี่ยดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยโปรแกรม NASOLIFT ค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ
ใช่
ขออนุญาตให้คุณหมอนะคะทำให้คุณโบกี้นิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเป็นรีวิวกันนะคะ แล้วก็สำหรับทุกท่านที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ ที่เรามีตัวเป็น กิจกรรมแจกเป็นตัว NASOLIFT สำหรับสองท่านนะคะ วันนี้เราจะจับฉลากนะสำหรับผู้โชคดีสองท่านนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ท้ายไฟล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะ แล้วก็ใครจะเป็นผู้โชคดีก็รอติดตามกันนะคะ
ค่ะคืออันนี้แอบนิดนึงนะคะตอนตอนนี้ค่ะหมอกำลังเอาตัวฟิลเลอร์ที่ตกค้างนะคะในจมูกของคุณโบกี้ออกนะตรงนี้หมอไม่ได้ให้ดูนะคะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะว่า ออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะคือไม่ได้ทุกเคสที่จะมีค้างอยู่นะคะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าฉีดฟิลเลอร์ในเร็วๆนี้ค่ะเป็นฟิลเลอร์ อย.นะก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหานี้เพราะว่าเขาก็มักจะสลายไปได้เองนะคะแต่ว่าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าฉีดฟิลเลอร์มานานมากๆแล้วอย่างอย่างคุณโบกี้เนาะฉีดมาสิบปีแล้วอย่างเงี้ยบางทีเราไม่แน่ใจเรื่องของตัวยาแล้วว่าเป็นแบบไหนนะคะรวมถึงบางท่านนะฉีดแบบฉีดร้านเสริมสวยฉีดในคอนโดฉีด หมอกระเป๋าอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งไม่รู้เลยหรือว่าเป็นยาไหนเนาะก็อย่างที่ของคุณโบกี้ฉีดมาเนี่ยมันก็ยังมีตกค้างอยู่นะคะหมอก็พยายามเอาออกให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะ
โอเคค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอทำเสร็จก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแอบดูกันนะคะ ในระหว่างนี้ก็เป็นรีวิวนะคะสำหรับตัว NASOLIFT เสริมจมูกไม่ผ่าตัดเนาะ จะเห็นว่าทรงที่ได้นะคะ จะดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ในส่วนของช่วงสันเนาะ ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนนะคะ ก็จะดูชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่มีคำถามเนาะ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถนะคะ แอดไลน์แอดเนาะที่แอดมินปักช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะ ที่ด้านล่างกดลิงก์ได้เลยนะ หรือว่าจะเป็น แอท ดี อาร์ จุด เชอรี่บิวตี้ นะคะ มีสัญลักษณ์แอดแล้วก็มีเครื่องหมายจุดนะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านที่กำลังชมอยู่เลยนะ สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ วันนี้ผู้ชมเยอะมาก ตอนนี้นะคะ เรากำลังทำให้คุณหมอเชอรี่นะคะ ทำเป็นตัว NASOLIFT นะคะ ให้กับคุณโบกี้นะ สำหรับเคสที่เคยทำเป็นตัวฟิลเลอร์จมูกมานะคะ ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้เนาะ เรามีจับนะคะ รางวัลสำหรับกิจกรรมแจก NASOLIFT ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อยู่กันจนถึงท้ายคลิปเลยนะ โอเค ถ้าใครที่เพิ่งมานะคะ เดี๋ยวขอเนียอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นรูปคุณโบกี้นะคะ ก่อนทำตัว NASOLIFT เนาะ สำหรับท่านไหนที่เคยฉีดเป็นตัวฟิลเลอร์มานะคะ ในส่วนของจมูกเนี่ย เขาจะดูออกด้านข้างเนาะ ตรงช่วงสันนะคะ จะดูไม่ค่อยมีมิตินะคะ วันนี้ก็จะมาปรับตรงช่วงสันจมูกนะ ให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นรูปคุณกี้ก่อนทำ เดี๋ยวหลังทำจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ รอชมผลงานค่ะ ยินดีค่ะ แนะนำการฉีด meso fat ได้ไหมคะ เห็นผลกี่วันหลังทำนะคะ โอเค เดี๋ยวส่งรูปนะคะ มาให้คุณหมอช่วยประเมินก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินเนาะ จะสอบถามคุณหมอเพิ่มเติมให้ แล้วก็จะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แนะนำว่าให้แอดไลน์แอดได้เลยนะคะ
คือ ใช่ค่ะใน
หรือว่าจะทักไลน์ก็ได้เนาะ
ในส่วนของตัว meso fat นะคะจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้มีการใช้หลายสูตรมากๆเลยนะซึ่งแต่ละที่อะค่ะสูตรก็จะไม่เหมือนกันหมอว่ามีน่าจะมีประมาณร้อยถึงสองร้อยสูตรเลยนะคะซึ่งแต่ละสูตรเนี่ยโอเคตัวยาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นระยะเวลาการออกฤทธิ์นะคะรวมถึงโดสที่ใช้เนี่ยก็จะไม่เท่ากันด้วยก็ถ้าของที่อื่นใช้ของอันไหนอันนี้หมอไม่ทราบนะคะแต่ว่าถ้าเป็นที่เรานะถ้าเกิดว่าเป็นที่ของหมอเนี่ยหมอจะใช้สูตรที่เข้มข้นนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ฉีดจำนวนเนี่ยไม่ต้องเยอะมากคนไข้ก็จะไม่ค่อยบวมแล้วก็เห็นผลนะคะที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังทำแล้วก็เห็นผลเต็มที่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการสลายไขมันนะคะก็เป็นวิธีการหนึ่งเท่านั้นเองในการที่จะทำให้รูปหน้าเราเนี่ยเรียวขึ้นหรือว่าเหนียงเราลดลงจริงๆแล้วในบางท่านเอ๊ะมีเหนียงมีแก้มอาจจะไม่ต้องสลายไขมันก็ได้นะเพียงแต่ว่ามาทำการยกกระชับก็จะได้ ทรงหน้าที่สวยกว่าการสลายด้วยซ้ำ
คุณเพนบอกว่าเสียงไม่ค่อยชัดเลย โอเค เสียงชัดไหมคะ เสียงคุณหมอชัดไหมเอ่ย ถ้าเสียงไม่ชัดแจ้งได้เลยนะคะ เสียงไม่ชัดภาพไม่ชัดแจ้งได้เลยนะคะ โอเค คุณสุธาทิพย์บอกว่ารอชมค่ะ ยินดีค่ะ สำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ หรือว่าถ้าใครที่มีปัญหาเพิ่มเติมนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะให้คุณหมอช่วยประเมินรูปหน้านะคะ ก็ส่งรูปมาได้เลยนะคะ ทางช่องทางเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Official นะคะ ที่ แอท ดี อาร์ จุด เชอรี่บิวตี้ นะคะ มีสัญลักษณ์แอดแล้วก็มีเครื่องหมายจุดด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook นะที่ ดอกเตอร์ Cherry Beauty นะคะ หรือว่า ดอกเตอร์ Cherry Beauty Bangkok นะคะ
ได้ทั้งสองเพจนะคะ
ได้ทั้งสองเพจเลยเนาะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกพิมพ์นะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ค่ะ คุณเพนบอกว่าชัดแล้วค่ะ คุณเพนน่ารักมากนะ อันนี้คือ เอฟ ซี ตัวยงของเราเลยนะคะ
โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราทำตัว NASOLIFT เสร็จแล้วนะคะ คุณโบกี้ไหวไหม ได้อยู่เนาะ <laughs> แต่ว่าเคสนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าจมูกแดงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมอนำเอาตัวฟิลเลอร์เดิมออกนะคะ ซึ่งหมอคิดว่าน่าจะมากกว่าหนึ่งซีซีแน่นอนนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากี่ซีซีที่เหลืออยู่นะ ก็นำออกมาเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ให้ดูทางนี้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะตกใจกัน <laughs> เพราะนำออกมาได้พอสมควรเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นหลังทำนะคะ ก็อย่างที่แจ้งนะคะว่าอาจจะมีแดงๆนิดนึง เพราะว่าหมอรีดออกมานะคะ แต่ว่ารอยตรงนี้เนี่ยอีกประมาณสักหมอว่าไม่เกินสองสัปดาห์เขาก็หายได้เองนะคะ แดงๆนิดนึง แต่เราสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ทันทีเลยนะหลังทำก็คือตัวจมูกจากเดิมเขาเนี่ยที่กว้างนะคะ ก็จะดูแคบลง นะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จมูกเขาก็จะดูเป็นสันมากขึ้นจากตอนแรกที่ดูย้อยๆบวมๆนิดนึงนะ
ตอนนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณกี้เป็นไงบ้างตอนทำอยู่
นี่ไม่ บอกไม่ถูกเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้คือ สวยแล้วก็คือบอกว่าดีใจก็เลยพูดไม่ออก <laughs> แต่ตอนทำไม่เจ็บค่ะ เพราะว่าคุณหมอเขาก็มียาชาให้นะคะ เจ็บนิดๆแต่ทนได้ค่ะเพื่อความสวยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค เหมือน
นะคะ โอเค
เสียงชัดอยู่ไหมเอ่ย ถ้าเสียงไม่ชัดภาพไม่ชัดแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ ประกาศคนร่วมกิจกรรมกี่โมงคะ ท้ายฟังมือเลย
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ นี่คือเดี๋ยวหมอให้ดูรูปเทียบนิดนึงนะคะ นี่คือเป็นรูปก่อนทำนะ เราก็จะสังเกตว่าตัวจมูกเขาเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วก็โค้งนะเขาเรียกว่าจมูกคดนิดนึงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะคดจากตัวฟิลเลอร์ที่ฉีดมาก็ได้ เพราะว่าฉีดมาเยอะเลยนะคะนะ ก็ตอนนี้นะคะหมอก็คือปรับให้ดูตรงขึ้น แต่ว่าในเคสที่ฉีดฟิลเลอร์มานะคะ ตรงนี้เนี่ยคุยก่อนนิดนึงว่ามีความเป็นไปได้ที่ตัวฟิลเลอร์ค่ะ เขาจะติดอยู่ที่ผิวนะคะ ซึ่งทำให้ขอด้านข้างนิดนึงนะ ทำให้ด้านข้างตรงนี้นะคะ เขาอาจจะดูไม่เรียบได้นะคะ แต่ถามว่าเกิดขึ้นได้เยอะไหมก็น้อย แต่ว่าเกิดขึ้นได้ นะคะ เพราะว่าอย่างที่หมอเอาตัวฟิลเลอร์ออกอย่างเงี้ยหมอไม่ได้ไปล้างข้างในเต็มๆนะคะ เพราะนั้นอาจจะทำให้ผิวตรงนี้เนี่ยเขามีความขรุขระเกิดขึ้นได้ อย่างในเคสของคุณโบกี้เนี่ยหมอคิดว่าอาจจะมีความเป็นไปได้แต่ว่านิดเดียวนะ เพราะฉะนั้นใครที่เคยฉีดฟิลเลอร์มานะคะ อาจจะต้องคิดถึงในข้อนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้คุณโบกี้ดูกระจกนิดนึง
เหมือนน่าจะเป็น เอฟ ซี คุณโบกี้หรือเปล่าคุณพัฒธานิตถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะบอกว่าพี่โบกี้เจ็บไหมคะรีวิวหน่อย
ว้าย เอฟ ซี
อันนี้หรือฟิลเลอร์อันไหนเจ็บกว่ากันคะน้องถาม
อันนี้ไม่เจ็บเลยค่ะแต่ตอนฉีดฟิลเลอร์ตอนนั้นจำได้ว่าน้ำตาเล็ด <laughs> ใช่เพราะว่าคุณหมอคือมียาชาให้ก็คือไม่เจ็บเลยค่ะ จี๊ดๆนิดนึง
โอเค
นะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะตรงจมูกนะคะ เขาก็จะดูแคบขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้ที่เป็นรอยแดงนะ อันนี้คือเกิดจากหมอบีบเอาตัวฟิลเลอร์ออกมานะ ซึ่งเดี๋ยวเขาหาย หนูไม่ต้องตกใจนะคะ
รู้สึกได้เลยค่ะว่า <laughs> มันออกมา
อ่ะใช่ใช่ใช่ รู้สึกว่าเบาขึ้นไหม
คุณหมอบีบนี่ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
คือรู้สึกได้เลย
เนาะชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับคุณโบกี้นะคะวันนี้ทำไปทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้นนะคะ คือในเคสที่เคยฉีดฟิลเลอร์มา เคยร้อยไหมมา หรือว่าเคยเสริมจมูกมาค่ะ เนื้อจมูกเนี่ยเขาก็จะกว้าง เพราะฉะนั้นจำนวนชิ้นที่ใช้เนี่ยอาจจะต้องเยอะกว่าคนปกตินิดนึงนะคะ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหมุนวนอีกสักรอบหนึ่งนะคะถ้าใครที่เพิ่งมาตอนนี้เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ สวยเลยค่ะมีแต่คุณชมขอหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้คุณกี้ด้วยนะคะตอนนี้เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะเป็นโปรแกรม
ขอบคุณค่ะ
NASOLIFT เสริมจมูกไม่ผ่าตัดนะคะ เอฟ ซี คุณกี้บอกสวยเวอร์
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปเนาะเดี๋ยวจะให้คุณหมอนะคะท้ายคลิปนี้ตอนนี้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ร่วมกิจกรรมก็เตรียมรับโชควันนี้กดหัวใจมาได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะเดี๋ยวเราจะจับรางวัลกันแล้วนะคะ
กดหัวใจรัวๆก่อนนะ
ใช่ค่ะสำหรับคุณโบกี้ก็เดี๋ยวติดพลาสเตอร์นิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรับฟังคำแนะนำหลังทำแล้วก็กลับบ้านได้ ไม่ต้องค้างที่นี่นะ <laughs> คือบางท่านบอกว่ามาทำจมูกแล้วแบบฉันจะต้องค้างไหมอันนี้เราจับอะไรกันอยู่คะเนี่ย
อันนี้เคสเก่าค่ะสำหรับส่ง
อ๋อเคสเก่า
โอเคสำหรับ
โอเค
ท่านไหนที่ร่วมกิจกรรมกับเรานะคะเป็นเคสเก่านะตอนนี้คุณหมอกำลังจับรางวัลอยู่นะคะกดไลค์กดแชร์
อ่ะจะได้ของใครเราต้องไม่มองต้องไม่มอง นี่มีทั้งหมดกี่อันนี่หมอก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเนี่ย
กดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะ
อ่าอ่ะแชร์แล้วเนาะแชร์แล้วเนาะไม่แชร์ไม่ไม่แชร์ไม่อ่านนะไม่แชร์ไม่อ่านนะอ่ะแชร์แล้วเนาะแชร์แล้วเนาะแชร์ทุกคนแล้วนะโอเคค่ะแต่แต่อันนี้คือเคสเก่านะคะเคสเก่าเคสเก่าอยากมาอัพความสวยอุ้ยหมอเห็นชื่อแล้วนิดนึง หรือเราเราต้องเอาจากข้างหลังออกมาอ่าต้องทำจากข้างหลังออกมานิดนึงนะคะ อุ้ย ชื่อเฟซใครชื่อเฟซใครเดี๋ยวค่อยๆตึ๊ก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 
ลุ้นมาก
นึงนิดนึงนิดนึงนิดนึงตรงนี้อยากให้มีการใส่ซาว แต่ไม่มีซาวนี่เราต้องพากเอง
แทมแทมแทม
แตนแตนแตนอ่ะเคสเก่าเฟซใครคะทักมาด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่ไลค์ไม่แชร์เดี๋ยวเราจับใหม่นะเออ
คุณพัฒ คุณคุณพัฒนิที่ถามคุณโบกี้สวยไหมแน่
เอา เอ้า
โอเค โอเคค่ะเดี๋ยวน้องพัฒนิตนะคะ
อ่ะขอ
เดี๋ยวอันนี้เราเป็นผู้โชคดีที่ได้เป็นตัวนี้เนาะกรีดออกมา
โอเคค่ะอ่ะ
เอาให้น้อง
อ่ะเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ
ให้น้องทัก inbox ในเพจก่อนเนาะยืนยันตัวตนนิดนึง
โอเค เดี๋ยวกดแคปหน้าจอนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้เนาะ แล้วก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
น้องบอกร้องไห้แล้วนะ
ใช่ค่ะ คุณโบกี้ทำน้องร้องไห้ทำไม
ยินดีด้วย โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะเรียบร้อยนะ
อ่า
อ่า
ส่วนอันนี้นะคะสำหรับเคสใหม่เนาะยังไม่เคยทำ NASOLIFT มาก่อนนะคะ
อ่า
อ๋อ
อ่านี่ใครเป็นผู้โชคดี
ค่ะ
สำหรับรางวัลนี้นะคะ เป็นสำหรับรางวัลเคสใหม่ที่ติดตามเพจเรามานานแล้วเนาะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมกันนะคะ
แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่กดไลค์กดแชร์เนี่ยเดี๋ยวกลับมาได้รางวัลแล้วอดนะ
กดไลค์กดแชร์
ถ้าสมมติว่าเราประกาศรางวัลแล้วเนาะ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ จะไปตรวจสอบนิดนึงว่าทำถูกกิจกรรม เอ่อ ทำถูกกติกาหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ได้กดไลค์กดแชร์เนี่ย อาจจะต้องสละสิทธิ์ให้ท่านที่อ่า
อาจจะปิ้วนะอ่า
ให้ท่านที่ทำถูกกติกานะคะ
อ่าตอนนี้ยังมีเวลานะคะ
อ่าหรือยังไม่จับ จับเธอจับเธอนานละอ่ะอันนี้นะอันนี้อันเดียวอันเดียวอันเดียวโอเค
โอเคค่ะ
ก็นี่สำหรับเคสใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะได้มาเจอหน้ากันแล้วไหนตึ๊ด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 เดี๋ยวค่อยๆเปิดนิดนึงนิดนึง โอ้ยนามสกุลใคร อ่ะขอซาวหน่อยค่ะ
อ่ะทางนี้ลุ้น
แทมแท
แตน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 
มแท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 
แตนแตนแตนเอ้ยชื่อใครชื่อใครแสดงตัวสิ
ม ดูอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะสำหรับเคสใหม่เนาะที่ได้เป็นกิจกรรมของเรานะคะ
อยู่หรือเปล่าคะ
คุณวิยดานะคะ ชัยมงคลถาวรนะคะ
โอเค
เป็นผู้โชคดีในกิจกรรมนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ทัก inbox มานิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับท่านที่ร่วมสนุกแต่ว่าเอ๊ะไม่มีชื่อไม่ต้องกังวลนะคะกิจกรรมเราจะมีเรื่อยๆเพียงแค่ว่าต้องติดตามเป็น เอฟ ซี ของเราเท่านั้นเองนะคะ
โอเค กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษอย่างนี้มาเรื่อยๆแน่นอนนะคะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอวนคุณกี้นิดนึง
เอาวนกลับมานิดนึง
โอเค โอเคค่ะ คุณกี้มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ไหม หรือว่าแบบกำลังดูเราอยู่
อยากจะบอกว่ารีบมาเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือปริ่มสุดๆนะคะ คือต้องคือมั่นใจได้เลยว่าสวยกลับไปแน่นอน เพราะว่าคุณหมอเชอรี่คือ สุดๆค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านที่กำลังชมอยู่เลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับผู้โชคดีนะคะ อย่าลืมทัก inbox มานะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวขอจบไปเท่านี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ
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 เดี๋ยวเราจะอัปเดตรูปคุณโบกี้เรื่อยๆนะ
โอเคค่ะ